เป็นสถานการณ์ที่ใหญ่เหลือเกินเรื่องคลิปของนายกคุยกับฮุนเซนนะโอเคเราก็พูดได้ว่าฮุนเซนเนี่ยมันเสียมารยาทเอาเรื่องที่คุยกันลับๆมาไขในที่แจ้งขายความสัมพันธ์ส่วนตัวของตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรด้วยการขายลูกเขาเอาลูกเขามาฆ่าทางการเมืองคือสถานการณ์อย่างเงี้ยไม่ได้หวังอะไรเลยนอกจากการฆ่าทางการเมืองเท่านั้นเท่านั้นนะคือฮุนเซนเนี่ยวางเป้าหมายทางการเมืองไว้อย่างแยบยลก็คือหมายจะให้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเกิดวิกฤตแล้วก็คิดเลยว่าเมื่อเกิดวิกฤตแล้วเนี่ยการเมืองอย่างไทยเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงรับประหารรับประหารมาเนี่ยนายกมาจากทหารเนี่ยปัญหาชายแดนเนี่ยถ้าไทยลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียวมันก็จะเข้าแผนในการยื่นให้ศาลโลกเข้ามาขอไกล่เกลี่ยคือโอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะสูงนี่ฮุนเซนเนี่ยไม่ได้นึกถึงเรื่องระบอบเรื่องอะไรแล้วและไม่ได้คิดถึงความเป็นเพื่อนแล้วน้ำมิตรน้ำจิตน้ำใจ
อืม อืม อืม
สามสิบสี่สิบ ปีที่คบกันมาเนี่ยไม่สนใจแล้วคือก็ชัดเจน
อืม
แต่เราเนี่ยเราก็อ่อนด้อยเองในการเจรจาด้วยการเอาเพื่อนไปขายอย่างเงี้ยเอาคนในตำแหน่งหน้าที่ของเราไปบอกเขาว่าเป็นศัตรูอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมแม่ทัพภาคสองเป็นศัตรูเป็นคนของศัตรูอีกไอ้คนของศัตรูเนี่ยน่ากลัว